สวัสดีครับผมพบกับพี่สแตมอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้มีพัสดุส่งมาอีกแล้วนะฮะส่งมาได้ไม่เว้นวันจริงๆนะครับผม <laughs> เอาละฮะสำหรับวันนี้พัสดุก็ส่งมาจากร้าน พี ที Squishy Shop นะครับร้านเจ้าประจำของเรานะฮะเดี๋ยวเราจะมาแกะกันดีกว่าว่ารอบนี้จะเป็นอะไรนะฮะตื่นเต้นอีกแล้วคือรับพัสดุแต่ละครั้งมันก็ตื่นเต้นตลอดไงใช่ป่ะน้องๆเฮ้ยไม่ได้ก่อนไปแกะพัสดุนะครับผมก็ตอนนี้พี่มีกิจกรรมจะมาทำใหม่นะครับคือพี่จะทำรายการนะครับที่เหมือนคลิปแกะพัสดุของทางบ้านอะไรอย่างนี้นะครับถ้าน้องๆคนไหนสนใจส่งพัสดุมาให้พี่นะครับหรือว่าส่งของมาให้พี่เนี่ยก็สามารถส่งกันมาได้นะครับตามชื่อที่อยู่อย่างนี้เลยนะครับ
가까워질까 여자라서 말도 못하.
เอาละฮะเดี๋ยวเราจะมาแกะพัสดุกันดีกว่านะครับไม่เป็นการรีรอเนาะก็จะมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะได้เป็นอะไรนะครับผมแกะเส้นออกแล้วนะขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะฮะ เอาหิวมากอยากกินส้มตำเจมอยครับไปเจมอย โอ้ มีโน้ตมาด้วยนะฮะ พี่ยังฟินไม่หายอ๋อเป็นเหมือนกระดาษโน้ตนะครับนี่กระดาษโน้ตแบบนี้มีกระดาษโน้ตติดมาด้วย เฮ้ยคือดีงามครับมันดีงามเนาะมันดีงามมาก <laughs> ทะแดนเย้ โอ้โหมีความดีใจอะอะไรอะสกุชี่อะไรอะกลิ่นหอมมาก I love peach I bloom ลูกท้อนี่นาลูกท้อนี่นาอ่ะเอามันมีคลิปนึงที่พี่ทำใช่ไหมแล้วแบบว่าพี่เรียกว่าลูกท้อแต่ความจริงลูกท้อกับลูกพีชมันก็อันเดียวกันเนาะเออจบไปจบไปเป็นเขาว่าเป็นแพ็กเกจใหม่ใช่ปะแบบเนี้ยเดี๋ยวพี่แกะให้ดูก่อนมือสั่นครับผมมือสั่นครับผมมือสั่น อุ้ยถุงขาด อืม โอ้ยกลิ่นหอมอ่ะไม่รุ่นนี้กลิ่นหอมจังอ่ะเราจะมาดูแพ็กเกจกัน I love peach นะครับแล้วก็นี่เลยของ ibloom นะฮะเป็นแพ็กเกจใหม่ให้ดูด้านหลังด้านหลังเนาะก็จะเป็นแบบเออเหมือนเป็นข้อความลายเส้นเลยของเขาเนาะเดี๋ยวพี่ดูก่อนแพ็กเกจสวยมาก อ้อ อันนี้ก็มีเหมือนขนมของจริงนะเขา อ๋อที่เขาว่าถ้าของก๊อปมันจะมีนะมันจะมีใบสองใบใช่ไหมแต่ของแท้มันจะมีใบเดียวอ๋ออันนี้ก็เพิ่งรู้ไงเพราะว่าเพิ่งสะสมเลยพี่จะลองบีบให้ดูนะว่าเป็นยังไง เฮ้ย slow เฮ้ยมีความ slow อ่ะโหนี่ไงนี่คือคุณค่าของของแท้นี่เองเพิ่งรู้ก็วันนี้แหละไม่รู้มาหลายวันละก็เลยแบบ I love peach รุ่นนี้ทำไมมีความแบบแล้วก็เป็นพีชลูกแรกที่พี่สะสมนะครับเป็นของแท้เฮ้ยขอบคุณมากๆนะคะ I love peach I love peach นะคะโอเคฮะต่อไปมาเป็นชิ้นที่สองนะครับที่ได้มาจากร้าน พี ที Squishy Shop นะครับนั่นก็คือแทนสโนวี่ครับสโนวี่สีแดงนะฮะอุ้ยน่ารักมากสโนวี่เอ็กซ์มาของ ibloom เหมือนกันนะฮะของ ibloom เหมือนกันเนาะกับรุ่นสโนวี่สีแดงน่ารักมากคือแพ็กเกจมันแบบเข้ากับคริสต์มาสเนาะเพราะคริสต์มาสเดี๋ยวจะเป็นช่วงเดือนธันวาใช่ปะ อุ้ยสโนวี่ไอบลูมน่ารักมากเลยอ่ะ ใช่ไหมเขาเรียกสโนวี่ปะ โอ้โหทำไมเซตนี้กลิ่นหอมทุกวันเลยอ่ะเฮ้ยน่ารักมาก สโนวี่ไอบลูม น่ารักอ่ะมีลายเส้นไหมอ่ะนี่นะครับจะมีรอยปั๊มของไอบลูมอยู่ตรง อ่าตรงก้นมาเนาะ เฮ้ย พี่น่ารักอ่ะเดี๋ยวพี่จะมา test การบีบนะฮะ งอ slow นะฮะตัวนี้จะเนื้อแน่นหน่อยเนาะแล้วก็จะ slow มากมีมงกุฎสีเหลืองๆตัวแดงเอาละฮะรู้สึกว่ารอบนี้พี่ไปฝึกการบีบสกุชชี่มานะพี่ไม่บีบแรงแน่นอนมีความชำนาญขึ้นไงอ่าได้มาแล้วนะครับสองชิ้นวันนี้นะครับก็คือ I Love Peach แพ็กเกจใหม่นะครับของ iBloom แล้วก็ Snowy สีแดงเนาะของ iBloom น่ารักมากๆเลยจากร้าน พี ที Squishy Shop นะฮะโอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ไปกันก่อนดีกว่านะครับพี่ไปหาอะไรกินแถวโลตัสก่อนหิวมากอยากกินส้มตำเจมอยมากเลยอ่ะ โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย